ทำไมบ้านนี้ถึงชอบภูเก็ต
ก้อยอะไม่เคยชอบเลยแล้วรู้สึกว่าไปแล้วก็ไม่รู้ก้อยจะทำอะไรอะ
มันเป็นเหมือนดิสนีย์แลนด์ของคนออกกำลังใช่ไหม
ใช่ คือพี่ตูนจะพูดแบบนี้เลยว่าที่เนี่ยไปแล้วแบบว่าเฮ้ยเป็นดิสนีย์แลนด์เขาได้ทำนู่นนี่ก็อะไรอะอะไรคือดิสนีย์แลนด์คือแบบมีที่นวดให้ฉันไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะก็
ใน 10 ปีที่คบกัน moment ไหนที่อยู่กับอาทิวาราตูนนะครับ และมีความสุขที่สุด
ทุกครั้งที่ได้ไปวิ่งด้วยกัน เป็นช่วงเวลาที่ the best ที่สุด พี่ตูนวิ่ง100กิโล แล้วก็วิ่ง50กิโล ต่างคนต่างวิ่ง แต่ว่ามาเจอกัน จังหวะที่วิ่งมาเจอกันนะคะ พี่ตูนพูดก็ว่าคิดถึง ก็แบบเฮ้ย <laughs> แบบ
ช่วงโควิดเนี่ยมันได้ cancel งานแต่งเนาะ ใช่ไหมถ้าพี่จำไม่ผิด6 เดือน 6ป่ะ
ก็ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่เจอโควิดปุ๊บก็เลย
เลื่อนค่ะใช่ก็โอเคอ่ะมันก็แบบเราก็ได้ผ่อนคลายความกังวลที่จากตอนแรกมัน
เลื่อนไปหมดเลย เออ
จะต้องรีบมากๆจริงๆตอนแรกนางอยากจัดตั้งแต่พฤษภาด้วยซ้ำ
อืม
แล้วก็คุณแม่พี่ตูนไปดูฤกษ์มาโอเคได้มิถุนาก็จะมีเวลาในช่วงเวลานั้นประมาณ 2-3 เดือนที่จะเตรียมตัว
อืม
ทีนี้พอมันได้ขยับเนี่ยมันก็มีเวลาให้เราได้หายใจแล้วก็เตรียมตัวแล้ว
อืม ได้คุณแม่ได้ฤกษ์ใหม่หรือยัง
ได้ฤกษ์ใหม่แล้ว
ประมาณช่วงไหน
วันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ขอเชิญพี่วูดดี้ล่วงหน้า
ว้าว ว้าว28 พฤศจิ
<laughs> ใช่ค่ะ นี่ยังไม่ได้บอกใครที่ไหนเลยค่ะ บอกพี่วูดดี้ก่อน
ปีนี้
yes ปีนี้
ว้าวนี่ฟังแล้วขนลุกเลย เพราะว่า
<laughs>
มันจะเกิดขึ้นแล้วไง
ใช่ค่ะ
อะไรที่เจ้าสาวเขาจะแคร์มากที่สุดอะ เรื่องอะไรก้อย
พี่วูดดี้ก้อยแบบก็งงตัวเองมากเลยอะที่ ก็ชิลมากเลยอะ
อือฮึ
แล้วก็ไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้มีความกังวลอะไรกับงานแต่งที่กำลังจะเกิดขึ้นมันเหมือนแบบไม่ได้อยากได้อะไรไปมากไปกว่านี้แล้วอะคือแค่วันที่เขามาขอแต่งงานนั้นก็ดีใจมากแล้วอะ
อืม อืม พี่เห็นภาพ และพี่ก็เพลย์ดูหลายรอบมากพี่เห็นความแข็งแรงของเราแล้วก็เห็นความ ตื่นเต้นความดีใจมันหลายอารมณ์มาก ตอนนั้นในหัวมันมีความคิดอะไรเกิดขึ้นบ้าง เอาตั้งแต่วินาทีที่เขาเอาแหวนมาตั้งไว้ต่อหน้านะ
มันว่างเปล่า มันแบบว่ามันเหมือน เราช็อก แล้วเราก็ไม่ได้ทันตั้งตัว เสียงที่ปลุกก้อยจากภวังค์ตรงนั้น คือเสียงพี่ตูน ที่เขาพูดว่า อยู่ด้วยกันนะ นั่นแหละ คือหนูไม่เคย คิดมาก่อนว่าในชีวิตเนี้ยหนูจะมี moment แบบเนี้ย มันเหมือนแบบเราไม่เคยคาดหวัง กับ moment การขอแต่งงานแบบผู้หญิงทุกๆคนเราไม่เคยมีภาพตัวเองใส่ชุดเจ้าสาว เราเคยผิดหวังมา แล้วเราก็เรียนรู้ชีวิตมาจนถึงช่วงเวลาหนึ่งที่เราโต จนแบบมีวุฒิภาวะ แล้วเราก็เข้าใจวิถีชีวิต เข้าใจธรรมชาติของคนรัก ว่าเขาเป็นยังไง เรามองที่ปัจจุบันในทุกๆวัน เพราะเราเชื่อว่าปัจจุบันที่ดีอ่ะมันจะนำไปสู่อนาคตที่ดี ก็เลย ไม่ได้เคยแบบ ฝันหรือว่าแบบคิดว่า เดี๋ยวเขาจะต้องมาขอแต่งงาน เดี๋ยวจะต้องใส่ชุดแต่งงานแบบนั้น เดี๋ยวจะต้องมีภาพวันแต่งงานแบบนี้อะไรเงี้ยแบบ ไม่มีเลย มันก็เลยตกใจมากเมื่อเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้น
คบกันกี่ปีนะก้อย
10 ปีค่ะ
และใน10 ปีนั้นไม่เคยแม้แต่จะ คิดว่า เอ๊ะ จะมีการขอแต่งหรืออะไร คือไม่กล้าที่จะคิด
ไม่กล้าไม่กล้าเราก็รู้ด้วยว่าพี่ตูนไม่ใช่คนที่จะ
หรือยังไงไม่กล้าที่จะ
มาเซอร์ไพรส์หรือว่ามาทำอะไรบุ่มบามแบบไม่บอกกล่าว
อืม
พี่ตูนเป็นคนทำอะไร มีแบบแผน คิดละเอียดถี่ถ้วน เป็นขั้นเป็นตอน ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตาม ตั้งแต่แม้แต่เรื่องของ การทำโครงการ9คนละ9เนี่ย
อืม
เขาคิดทุกอย่างมา ดีแล้ว และเขาถึงบอกทุกคนและลงมือทำ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าโอเค ไม่เป็นไรเราอยู่กับปัจจุบัน แล้วเราก็มีความสุขในทุกๆวันที่เราได้อยู่ด้วยกัน แค่นั้นมันก็เติมเต็ม เขาเติมเต็มความรักให้ก้อยทุกวัน โดยที่ก้อยไม่เคยรู้สึกว่าก้อยขาด ก้อยไม่เคยต้องร้องขอ
อืม
ไม่เคยขออะไรเพิ่มเติมเลยอะ เท่านี้มันก็เพียงพอแล้วอะเราไม่ได้ต้องการแก้วแหวนเงินทอง
อืม
เราไม่ได้ต้องการ คือเราแค่รู้สึกว่าชีวิตคู่อะสุดท้ายมันคือเราสองคนจับมือไปด้วยกัน แค่นั้น ถ้าในวันนี้เขาทำให้ก้อยรู้สึกได้ว่ามันคือเขาที่จะอยู่ข้างก้อยไปตลอดชีวิต ก้อยโอเคแล้ว
และในเมื่อขอแต่งแล้ววางแผนงานแต่งแล้วเนี่ย ตอนนี้สมองมันแล่นต่อไปหรือยัง
ก็ตอนนี้มา
บ้านลูก
ตอนนี้
ยังไงมัน
กลายเป็นว่าทุกอย่างมันมาเร็วมากพี่วูดดี้เพราะ
อ่า
พี่ตูนอะ
<laughs>
คิดไว้หมดแล้ว
เขาวางแผนทุก
แล้วมาบอกก้อยตุ๊บ แล้วก็แบบฮะ แบบ พี่ไม่เคยพูดกับหนูมาก่อน พี่ไม่เคยบอกหนูมาก่อนเลย แล้วแบบ โอ้แบบ
คุณว่าเขาวางแผนแม้กระทั่งเรื่องการมีครอบครัวแล้วหรือยัง
ใช่ เขาวางแผนไว้หมดทุกอย่าง
เขาคิดทุกช็อตไปเรียบร้อย
เขาคิด เขาเห็นภาพ เขารู้ว่าเขาจะเลี้ยงลูกยังไง เขารู้ว่าเขาจะพาลูกไปโรงเรียน ตอนเช้า
ที่ไหนยังไง
ใช่ มีวันหนึ่งคือพี่ตูน พาก็ลงไปภูเก็ต แล้วจูงมือ ไปที่ดินผืนหนึ่ง แล้วบอกว่า เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านกันที่ภูเก็ต โดยที่แบบ ฮะ <laughs> พี่วู้ดดี้เนอะวะ หนูแบบ ไม่เคย คือรู้ว่าเราสองคนชอบภูเก็ตมาก ชอบไปภูเก็ต ชอบใช้ชีวิต ชอบไปออกกำลังกายอะไรก็ตามอะไรเงี้ย แต่ว่าเราไม่รู้ว่านี่คือที่ที่ในอนาคต เราจะต้องมาอยู่ตรงนี้
อืม
ชีวิตหนูไม่เคยโยกย้ายถิ่นฐานมาก่อน
อืม
แต่พี่ตูนเนี่ยจะเป็นคนที่เขาจะย้าย มาอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เขาอยู่สุพรรณบุรีเข้ามากรุงเทพมาเรียนหนังสือจนมาเป็นบอดี้สแลมอะไรเงี้ยเขาบอกว่า
เขาต้องเดินทาง
ใช่เขาต้องเดินทางแล้วเขาจะมี energy ทุกครั้งที่เขาได้เริ่มต้นการเดินทางใหม่ๆเขารู้สึกว่าเหมือนกับการใช้ชีวิตกับก้อยเอง
อืม
มันก็คือการเดินทางครั้งใหม่ของเขาเหมือนกันแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นรู้สึกมีพลังทุกครั้งที่เรา เห็นภาพว่าเฮ้ยเราไปอยู่ตรงนั้นเราจะเอาลูกไปเรียนโรงเรียนแถวๆนั้นนะเราตื่นเช้ามาแทนที่เราจะต้อง รถติดขับรถไปส่งลูก2 ชั่วโมงกลับรถมาอีกกับเราอยู่ ที่ภูเก็ตแล้วเรา ขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียน5 นาทีกลับมาบ้านใช้ชีวิต ทำกับข้าวออกกำลังกาย เดินทางมีความสุข
อ่า
อยากทำงานก็บินขึ้นมากลับมาทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ในแผนของพี่ตูนเขาวางไว้หรือยังว่าก้อยต้องทำอะไรที่ภูเก็ต
น่าจะเป็นแม่บ้านค่ะ
เออเขาบอกเลยเปล่าว่าทำแค่นี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
คือพี่ตูนน่ะเขาจะแบบบอกก้อยว่าเขาไม่อยากให้ก้อยทำงาน
อืม
เขาอยากให้ก้อยแบบเลี้ยงลูกดูแลบ้าน แต่คู่ชีวิตสามีภรรยาไม่ได้หมายความว่า อยู่ทำงานไปฉัน จะไม่ทำอะไรเลย ก้อย ก็ ไม่อยากให้เขาเหนื่อยคนเดียว ก้อยรู้ตัวเลยว่าก้อยจะต้องแบบก้อยต้องเป็นแม่ที่ดีอ่ะ
อืม
ก้อยมั่นใจเลยแล้วก็
อืม
ก้อยจะเป็นแม่แล้วก็เป็นภรรยาที่ดีที่สุดให้เขา
ทำไมบ้านนี้ถึงชอบภูเก็ต
มันเป็นที่ที่ไปเรารู้สึก มันมีความสุขจังเลยค่ะ แต่ก่อนอะ ก่อนที่ก็จะเริ่มออกกำลังนะพี่วู้ดดี้ก้อยอะไม่เคยชอบเลยแล้วรู้สึกว่าไปเราก็ไม่รู้ก็จะทำอะไรอะ
อืมอืม
คือแบบฉันไม่ได้เป็นคนออกกำลังไปถึงแล้วก็แบบ
มันเป็นเหมือนดิสนีย์แลนด์ของคนออกกำลังใช่ไหมเออเออ
ใช่ใช่ใช่ค่ะคือพี่ตูนจะพูดแบบนี้เลยว่าที่เนี้ยไปแล้วแบบว่าเฮ้ยเป็นดิสนีย์แลนด์เขาได้ทำนู่นนี่ก็อะไรอะอะไรคือดิสนีย์แลนด์คือแบบมีที่นวดให้ฉันไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ ก็ไม่ได้ enjoy กับการที่จะต้องไปวิ่งไปออกกำลังกับเขาแต่พอวันที่เราแบบ
อืม
เฮ้ยเราวิถีชีวิตเราเปลี่ยนเรากลายเป็นคน รักสุขภาพเราออกกำลังกายโหได้ไปอยู่ที่นั่นน่ะโคตรมีความสุขเลยอะ
อืม
จริงๆแล้วมันก็เหมือนกรุงเทพนะมันมีทุกอย่างครบ มีโรงเรียนนานาชาติมี facility ต่างๆ community mall ที่แบบเราอำนวยความสะดวกเราได้ รถไม่ติด
อืม
ถ้าไปอยู่ก็คง
จริงเหรอแค่
ไม่อยู่ในเมือง
เออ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 
ไม่อยู่ในเมืองก็คงไปอยู่ข้างนอกออกมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เราอยากจะขับรถไปทะเลก็20นาที
อืม
แป๊บเดียวใกล้ๆ
อืม
มันเหมือนเราไปเที่ยวได้ทุกวันนะคะพี่โอดี้
อืมอืม ใน10 ปีที่คบกัน
ค่ะ
moment ไหนที่อยู่กับอาทิวาราตูนนะครับ และมีความสุขที่สุด
ทุกๆครั้งที่ได้ไปวิ่งด้วยกัน เป็นช่วงเวลาที่ the best ที่สุด ภาพความทรงจำที่ดีที่สุด สวยงามที่สุด มหัศจรรย์ที่สุดในชีวิตที่หาไม่ได้ที่ไหนเลย คือช่วงระหว่างการวิ่งจากเบตงไปแม่สาย กลับมานั่งดูภาพแล้วยังขนลุก ยังน้ำตารื้นอยู่ตลอดเวลา มันแบบเราเห็นแบบผู้ใหญ่ เห็นคุณตาคุณยาย เห็นเด็กๆ มารอพี่ตูนข้างทาง เด็กเอากระปุกออมสินมาให้ น้องที่พิการทางสายตา มาร้องเพลงให้พี่ตูน เล่นดนตรีแล้วร้องเพลงให้พี่ตูนข้างทาง มันเป็นสิ่งที่มันเซตไม่ได้อะแล้วมันแบบ โห มันเป็นแบบ มันเป็น moment ที่ ก็ว่ามันดีที่สุดในชีวิตที่ก็เคยเจอมาก่อน แล้วก็ คงหาไม่ได้จากที่ไหนแล้ว อันนี้คือตอนที่วิ่งด้วยกันนะคะ กับอีก moment หนึ่ง เป็นจังหวะที่วิ่งด้วยกัน ปีที่แล้ว พี่ตูนวิ่ง100กิโล แล้วก็วิ่ง50กิโล ต่างคนต่างวิ่ง แต่ว่ามาเจอกัน คือเป็นจังหวะที่พี่ตูนวิ่งไปละ80กิโล ก็วิ่งมาละ40กิโล แล้วมันมีทางที่มันแบบ มา cross กัน แล้วมันได้เจอกันพอดีอะโหแบบ moment นั้นคือที่สุดเลยอะ มันเหมือนเราผ่านความยากลำบากมา เราวิ่งเราสู้กับตัวเองมา แล้วสุดท้ายเราแค่ได้เห็น คนที่เรารักอยู่ข้างหน้าได้กอดกันแค่แบบ1นาทีแค่นั้นนะ มีความหมายมาก จังหวะที่วิ่งมาเจอกันนะคะ พี่ตูนพูดก็ว่าคิดถึง ก็แบบเฮ้ย <laughs> แบบเดี๋ยวนะเราเพิ่งไม่เจอกันแบบไม่กี่ชั่วโมง แต่เข้าใจเลยว่าแบบ ไอ้ระหว่างการวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งไป80กิโลพี่วูดี้แล้วเขาวิ่งแบบ
อืม
อยู่คนเดียวนะเราก็วิ่งคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วเราได้มาเจอกันอะไรเงี้ยมันก็ เป็นช่วงเวลาที่แบบมีความสุข คือทุกครั้งที่นึกถึงหรือได้ย้อนกลับไปดูภาพความทรงจำเหล่านี้มันก็จะเป็น moment ที่ มีความสุข มากๆ
ฟังแล้วขนลุกเลย เนาะ
<laughs> ค่ะ
และพี่คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเราสองคนมันจะเป็นสิ่งที่เราสามารถเอาไปเล่าต่อแล้วก็แบ่งปันให้ลูกหลานฟังได้ ว่าวันหนึ่งแม่พ่อ ปู่ย่ายายตาเคย ได้มีโอกาสวิ่งจากใต้ไปเหนือการได้เห็นหน้าแล้วก็รับความรัก เงินบริจาคจากพี่น้องทั่วประเทศ
ใช่ๆอันนั้นคือที่สุดเลยอะอันนั้นคือแบบเป็นสิ่งที่จะไม่มีวันลืมได้ตลอดชีวิตเลยแล้วมันทำให้เราเข้าใจความหมายของการมีชีวิตอยู่จริงๆแล้วว่าโอเคหลังจากนี้ไปอะเราจะดำเนินชีวิตไปยังไงสุดท้ายแล้ว
ใช่ไหม เออ อืม
คุณค่าของการได้มีชีวิตอยู่คือเราได้สร้างประโยชน์ให้กับคนอื่น ถ้ามีลูกก็จะสอนลูกอะไรเงี้ยคือแบบ ให้เขามีจิตใจของการเป็นผู้ให้อะ คือแบบ เรารู้เลยว่าแบบสิ่งหนึ่งที่พี่ตูนเขาจะชอบพูดกับก้อยเสมอ คือยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งได้ สิ่งที่ได้อะ มันไม่ใช่เงินทองความสำเร็จชื่อเสียงแต่มันคือความสุข แล้วมันมีความสุขมากเหลือเกินอันนั้นคือสิ่งที่มีคุณค่าที่
อืม
มันประเมินค่า ไม่ได้เลยจริงๆอยากให้ลูกได้สิ่งเหล่านั้นไปแล้วก็
อืม
ให้เขาได้เติบโตเป็นคนที่มีจิตใจที่ดี แบบพ่อเขา <laughs> ค่ะ
ปรับโหมดนิดนึง
นะ
เรื่องที่เสียใจที่สุดล่ะ ในชีวิต
ก็ยังไม่เคยเกิดเหตุการณ์ที่ก็ต้องสูญเสียมาก่อน
อืม
แล้วก็ว่านั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ เราจะต้องเตรียมรับมือกับมันทุกขณะจิตทุกช่วงเวลาเพราะว่ามันอาจจะเกิดกับเราเมื่อไหร่ก็ได้
อืม อืม
ช่วงที่ผ่านมาค่ะพี่วู้ดดี้ช่วง 2-3 เดือนเนี่ยก็ส่งพวงหรีดเยอะมากมีวันนึงไปงานศพ กับพี่ตูนแล้วก็หันไปบอกพี่ตูนว่า ถ้างานศพก้อยอ่ะก็ขอดอกทานตะวัน
อืม
ก็อยากให้มันเป็นแสงเป็นพลังให้คนที่เป็นคนรุ่นหลังของเราหรือว่าคนใกล้ตัวของเราให้รู้ว่า แสงนั้นยังอยู่นะเรายังไม่ได้หายไปไหนเราไปแค่ร่างกายแต่ว่า ใจเรา ยังอยู่กับเขานะอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นเรื่องที่แบบเราเล่นๆกันนะคะเดี๋ยวคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ
อืม
มันเขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่เป็นมงคลอ่ะการที่จะมานั่งพูดเรื่องงานศพหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยแต่
อืมอืมอืม
เราปฏิเสธไม่ได้ว่าสักวันหนึ่งเราต้องเจอเหตุการณ์นั้นเพราะฉะนั้นก็
ครับ
ให้ดูแลคนที่เรารัก ทำทุกวันให้มันดีที่สุด เพราะเราไม่รู้ว่า เราหรือเขา จะจากไปเมื่อไหร่
อืม มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่พี่รู้ว่าก้อยตั้งใจมากแต่บางคนอาจจะไม่ทราบเนาะ
อือฮึ
คือตั้งแต่วันที่เราตั้งใจจะทำอาทิรา
อือฮึอือฮึ
เล่าให้ฟังหน่อยเพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้เรื่องนี้
คือการทำธุรกิจของก้อยมันมาจาก ไลฟ์สไตล์ของเราที่เราอ่ะ เป็นคนที่ชอบวิ่งกลางแจ้ง วันหนึ่งก็เดินไปปรึกษาคุณหมอว่าคุณหมอคะเนี่ย ทุกวันที่เราต้องวิ่งกันเนี่ยเราตากแดดกัน 7-8 ชั่วโมงเลยอะ เราจะต้องทานอะไร คุณหมอก็ ให้ ชื่อมา โอ้โห เยอะมาก astaxanthin ไลโคปีน คอลลาเจน pine bark grape seed evening primrose มากมายเหลือเกิน
อืม
เฮ้ย ในเมื่อ Product ในท้องตลาดมันไม่มีใครทำ แล้วเรายังต้องใช้ชีวิตแบบนี้อยู่อะลองดู
อืม
พอเรา test เสร็จแล้วเราแบบ เฮ้ยพบว่ามันแบบ เฮ้ย มันช่วยได้จริงๆอะ ทำไมเราไปวิ่งกลางแดดแล้วมันแบบกลับมาแล้วผิวมันฟื้นฟูกลับมาได้เร็วอะสุขภาพเราแข็งแรงเรามีพลังงาน เรามี energy ในการออกไปวิ่งในการทำกิจกรรมในแต่ละวัน การทำงานสมองเราปลอดโปร่งขึ้น สุขภาพเราดีขึ้น ไม่แค่นั้นไม่พอผิวเราดีขึ้นด้วย
อืม
อยากให้คนได้กินจังเลยทำยังไงดีทำยังไงดี ก็เลยคุย ก็ปรึกษาพี่ตูนเขาพูดขึ้นมาคำหนึ่งซึ่งทำให้ก็ตัดสินใจได้คือ หนูแค่คิดว่าทำให้พี่กินก็พอ แค่เนี้ย จบเลย เพราะถ้าเราทำให้คนที่เรารัก เราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ก็เลยบอกพี่ตูนว่างั้นก็ขอใช้คำว่าอาทิราก็ชอบมากมันเป็นชื่อของพี่วูดดี้พอจะทายได้ไหมคะ
มีอธิวรา
ใช่
และรัชวินก็เป็นอาทิรา
ถูกต้อง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ น่าจะเป็นชื่อลูกคุณด้วยซ้ำ <laughs> ซึ่งเป็นได้ทั้งลูกชายและลูกสาวด้วยนะแต่ก็เป็นลูกของคุณจริง
<laughs> ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะอาทิราถ้าลูกชายก็อาทิราอาทิราแบบต่ำไม่เอาเราคงไม่เอาชื่อ
ๆ อาทิรา
product เป็นชื่อลูก
เวลาอธิบายว่ามันคืออะไรเพราะมันไม่ใช่ sunblock อย่างเดียวนี่ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
มันคืออะไร
จริงๆแล้วมันคือสารต้านอนุมูลอิสระหลากหลายชนิดมารวมกัน จะเรียกว่าเป็นมัลติ
อืม
วิตามินก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันมี 17 ชนิดด้วยกัน มีทั้งสารต้านอนุมูลอิสระ มีทั้งวิตามิน มีทั้งกรดอะมิโนที่มันจำเป็นต่อร่างกาย แล้วมันช่วยบำรุงทั้งเรื่องสุขภาพและเรื่องผิว
อืม
คือโจทย์แรกของก้อยที่ก้อยจะอยากได้เนี่ย แน่นอนเราเป็นคนที่ใช้ ผิวพรรณอยู่ตลอดเวลา ผิวต้องดีจะทำไงให้เรายังดูอ่อนเยาว์แต่เราตากแดดหนักขนาดนี้เนี่ย
อืม อืม
จะทำไงให้ผิวมันฟื้นฟูกลับมาได้เร็ว ฝ้ากระจุดด่างดำต้องไม่มีนะ แล้วผิวให้มันดูเด็กตลอดเวลา อีกอย่างหนึ่งที่ต้องการคือสุขภาพต้องแข็งแรง มันต้องช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายได้นะ เราอยากจะไปออกกำลัง เราจะออกไปวิ่ง แต่ก่อนเวลาเราเห็นแดดโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่ไปกลัว
อืมอืม
เดี๋ยวนี้เรารู้ว่าเราทานของดีแล้วมันอยู่ข้างในมัน protect เราจากข้างใน
อืม
เราจะมั่นใจและกล้าที่จะออกไป
อืมเพราะพี่เห็นไปภูเก็ตล่าสุดเนี่ยก็ท้าแดดมาก
ใช่
ใช่ป่ะแต่ว่าผิวยังดู ดีมากอ่ะ
คือแบบก้อยกลับมาแล้วคนตกใจว่าแบบนี่ไปทะเลมาจริงเหรอ
อืม
หรือว่าเอารูปสต็อกมาลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยคือ
แล้วให้พี่ตูนทานตอนไหนครับ
ก็ตั้งแต่แรกเลยพี่ตูน
ต้องป้อนเขาไหมหรือว่า
<laughs> ไม่ต้องค่ะ
แล้วผิวเขาเป็นยังไงเท่าที่สังเกต
แกว่าดีขึ้นนะ
เออ แล้วอะไรที่มันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
รูขุมขนที่มันเคยกว้างมันกระชับมันรูขุมขนมันเล็กลงผิวละเอียดขึ้นแล้วผิวที่มันเคยหยาบกร้านแบบสีผิวไม่สม่ำเสมอที่เป็นความหมองคล้ำที่เกิดจากเวลาเราโดนแดดทำร้ายเนี่ยมันไหม้มันเบิร์นเนี่ยมันก็กลับมาแล้วก็
อืม
พี่ตูนก็ดูเด็กขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่นับหงอก <laughs> คือใครเห็นก็แบบเขาก็ทักเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เด็กจริงๆเด็กจริงๆ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นช่วงที่เราจะมาแลกของกันคุณเลื้อยเก้าอี้ไปตรงนู้นคุณเลื้อยเก้าอี้ไปตรงนู้น
ค่ะ โอเคค่ะ
มาแล้วครับ
เจ๊แด
มาเลย
ง นี่คือ <laughs> ผลิตภัณฑ์ของก้อยนะคะอาทิรา
อย่างที่เราพูดถึงนะครับ
ใช่ค่ะขอมอบให้พี่วูดดี้อยากให้ทานว่าพี่วูดดี้ก็ชอบดำน้ำใช่ไหมคะ
ใช่แล้วช่วงนี้ชอบดำน้ำมาก
อ๋อ
นี่
<laughs>
แสงแดดเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อมนุษย์แสงแดดให้พลังงานให้ชีวิตขอให้สนุกกับการเดินทางครั้งใหม่ครั้งนี้นะคะรักก้อยรัชวิน
แต่จริงๆทานได้ทุกวันเลยยูคือยูไม่ต้องแบบรอวันที่
ครับ
ไปดำน้ำหรือไปอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นสิ่งที่ถ้าเราทานไปทุกวันมันก็จะแบบทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นด้วยแล้วก็ที่สำคัญ
อืม ครับ อืม
มันช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน
อืม
คือตัวแอสตาซานทีนนะคะ
ครับ
จากงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์สามารถที่จะต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่าเพราะฉะนั้นคือเราทานเข้าไปเนี่ยมันก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันช่วยในเรื่องระบบต่างๆในร่างกายด้วยเพราะฉะนั้นก็
อืม อืม
เหมาะกับคนที่ทำงานหนัก ใช้สมองเยอะพักผ่อนน้อยอย่างพี่วูดดี้มากๆค่ะ
อืม เออ เออ ดีเลยครับ นี่อาทิราฝากไว้ด้วยนะครับนี่
ขอบคุณค่ะแล้วพี่วูดดี้มีอะไรให้ก้อย
เรามีลูกรักของเราพูดถึงแสงแดดแล้วนะครับเมื่อกี้นี้แสงแดดของก้อยเนี่ยเราต้องอยู่กับมันให้ได้
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
แต่ของพี่ <laughs> นี่ล่าสุดดูมาว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราจะทำเครื่องดื่ม
อ่า
เพื่อสุขภาพ เราจะทำอะไรดี
อ่า ค่ะ
ก็ได้เครื่องดื่มวิตามินซีตอนแรกเป็นขวดใส
ค่ะค่ะ
แต่พอเราวิจัยออกมาค้นพบว่าแดดที่มันแรงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะไปทำลายวิตามินซี
อ่า
ใช่เราก็เลยว่าเอายังไงดีเนี่ยที่ต่างประเทศอ่ะเขาใช้ขวดเขียวกันหมด
อ่า
ในการกักเก็บ
อ่าฮะ
ก็เลยเป็นที่มาของวิตามินซีขวดเขียว
ค่ะค่ะ
เจ้าเดียวในตลาด Woody C Lock ที่พี่โฟกัสและตั้งใจทำมา1 ปี
จะบอกว่าแอบทานแล้ว
อ๋อ
เอ ย
ดีใจจังเลย
อร่อย
เราก็ขอมอบให้กับคุณก้อยรัชวินด้วย
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่วูดดี้
จริงๆแล้วอาจจะมอบให้กับยูเนี่ยลังหนึ่งแต่ว่าในรายการมันจะดูหนักเกิน้ไป
ค่ะ ได คือจะบอกว่าก็อยากเป็นคนที่แบบว่าอัปเดตเทรนด์สุขภาพแล้วก็ชอบอะไรที่เกี่ยวกับ
อืม
Product เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
อืม
ทั้งหมดเลยอะแล้วในชีวิตประจำวันอะคือนอกจากก้อยทานอาทิล่าแล้วก็ชอบทานเนี่ย
อืม ครับ
พวกแบบน้ำดื่มวิตามินซีอะไรเงี้ยเพราะมันทานง่ายแล้วมันก็แบบ
เออ ครับ
สามารถที่จะเติมได้ตลอดทั้งวัน
เพราะของ Woody เนี่ยจะเป็นแนวของ refreshing สดชื่น แล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน
อืม
แต่อาทิราเนี่ยบอกเลยว่านี่คือเป็นแบบ
อืม
supplement นะครับอาหารเสริมที่เป็นที่สุดที่ดูแลคุณภายนอกภายในสู่ภายนอกนะครับ
ค่ะ
หัวจดเท้าคือได้หมดทั้งร่างกาย
all in one จริงๆ คือแบบ
นะครับ
รู้สึกว่าเนี่ยแล้วถ้าฉันจะทำ product ต่อไปเนี่ยฉันจะทำยังไงเนี่ยเพราะว่าแบบอาทิล่ามันคือแบบมันคือรวมทุกอย่างแล้วก็
เออ อืม
ในอนาคต สิ่งที่กำลังคิดว่าจะทำตอนนี้นะแอบบอก
อืม คือ
ครีมกันแดด
โอ้เข้าทาง
เดี๋ยวขออนุญาตส่งมาให้พี่วูดดี้ลอง
ส่งมาเลยส่งมาเลย เราจะต้องไปต่อเนาะ
<laughs> ได้ ได้ค่ะ
การทำ product กันนี่ฝากแบ่งปันให้กับทุกคนด้วยอย่างพวกเราทำมาก็เห็นเลยว่า
ค่ะ
เราคงมีความฝันเยอะมาก แต่เลือกเอาสักอย่างหนึ่ง
อืม อืม
และ วางแผนดีๆ แล้วทำทันที และมุ่งหน้าไปกับมันมันจะเจออุปสรรคแน่นอนครับ
อืม ค่ะ
ไม่มีทางที่ถนนจะต้องโรยด้วยกลีบกุหลาบแบบสวยงามแบบไม่ปัญหาเยอะมากที่เราต้องแก้
ใช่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  เยอะมาก ทุกวันแล้วมีอะไรปรับเปลี่ยนตลอดเวลาแต่
อืม เออ
เราจะได้เรียนรู้
ครับ
จาก คนที่ วิ่งไม่ได้ วันนี้วิ่งจบมาราธอน
อืม
คนที่ไม่เคยทำธุรกิจเลยกลัวการขายของ
อืม
วันนี้ มี Product ของตัวเอง
อืม
มันคือเรื่องที่สอนเราแล้วมัน จะพัฒนา เราได้ดีขึ้น
อืม
ทั้งในเรื่องของความคิดแล้วก็จิตใจ
เออ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้แน่นอนตราบใดที่เราลงมือทำ
ใช่
แค่ลงมือทำก็สำเร็จแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดินหน้าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆหยุดไม่ได้
ใช่อย่าหยุด ใช่ค่ะถึงยังไม่เก่งแต่ก็ต้องไม่หยุด
เออเออขอบคุณนะครับก้อย
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่วูดดี้
นี่เขาจัดเต็มให้เรามากเลย
สุดๆขอบคุณมากๆค่ะ
เจอกันครับที่รักบ๊ายบายสวัสดีครับ
ว้าว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
เจ้าหน้าที่ส่งเรา
ไหวไหมพี่ก็ช่วยไหม
ไม่ต้องก้อยนะ
ช่วยนะ ก็แข็งแรงก็แข็งแรง
<laughs>